ลาจากไปบ่ได้อย่างไปสักอย่าง มีเงินมีคำ มีแก้วมีแสง มีเงินเป๋นร้อยล้าน ปันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน เอาไปบ่ได้สักบาท ต๋ายไปก็เน่าเน่าโอเหม็น เปิ้นก็เอาไปขว้างไว้ในป่าจ๊า แล้วก็เน่าล้านไป หมาก็มากัดเอากระดูกโหไปไว้ไว้ตางนึ่ง เอากระดูกขาไปไว้ตางนึ่ง กระดูกตี๋นไปไว้ตางนึ่ง กระดูกมือไปไว้ตางนึ่ง กระดูกอกไปไว้ตางนึ่ง บ่มีอันใดเป๋นมั่นเป๋นแก่น เป๋นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ต๋าย ดินก็ก๋ายเป๋นดินไป น้ำก็ก๋ายเป๋นน้ำ ลมก็ก๋ายเป๋นลม ไฟก็ก๋ายเป๋นไฟไป บ่มีสิ่งใดเป๋นตี้จั้งตี้ปึ้ง พระพุทธเจ้าจึงว่า จงมีตนเป๋นตี้จั้งตี้ปึ้ง มีธรรมเป๋นตี้จั้งตี้ปึ้ง ธรรมเต้านั้นเป๋นตี้ปึ้งของเฮา ตี้สุดยอดจิตใจ๋ของเฮานั้น บ่มีสิ่งใดเป๋นตี้ปึ้งของเฮา เมื่อเฮาจักลับขันธ์ลาโลกนี้ไป ฉะนั้นก็ขอเมตต๋าอู้กำเมือง เมตต๋าตัวเอง เพราะว่ามันอู้หลายภาษา มันไปอยู่ในถ้ำเนี่ย อู้เป๋นภาษานกภาษาหนู อู้ในใจ๋ใจ๋กั๋น งูก็มานอนตวย งู พญางูต๋ายไปตั๋วนึ่ง มีสามตั๋ว มีสามตั๋ว ผัวเมีย มันมีเมียน้อยเมียหลวงตวยงูนั่น แล้วถาม ถ้างูก็มีสามตั๋ว ต๋ายไปตั๋วนึ่ง ตั๋วน้อยต๋ายไปละ มันจะต๋าย มันซาออกถ้ำไป ไปต๋ายตี้นอกถ้ำนั่นน่ะ มันเปล่งรัศมีเหมือนพญานาคนั่นน่ะ ปกหัวขึ้น เฮาก็ลุกมาเมื่อเจ๊าจะได้เหลิงๆ ไว้ เอาไปผ่อ เป๋นงูต๋าย เฮาก็เลยเอาใบไม้เช็ดไม้เช็ดตอกไปปก แล้วก็เมตต๋ามันมีสองตั๋วนะ ต๋ายแล้วก็มานอนเฝ้าอยู่หั้น เหงาเฝ้าอยู่ 3 วัน 3 คืน ไปไหน แปลกเหมือนกั๋น งูก็เหมือนคน คนก็เหมือนงูเหมือนกั๋นนะ เพราะว่าเกิดเป๋นสัตว์เป๋นคน แมงดิ่ง แมงดิ่งนี่ตังนี้เปิ้นฮ้องว่า แมงค้างคาวน่ะ มาฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระ หยาดน้ำมาฟังธรรม หมาก็มาเป๋นลูกศิษย์ มีอยู่ 28 ตั๋วกั๋น ขึ้นๆ ลงๆ หมาบ้านแม่เคเป๋นลูกศิษย์ข้าหมดอะ หมาก็ดี หมาก็ฟังธรรม บางตั๋วก็มานอนเฝ้า กิ๋นอิ่มแล้วก็ปอกไปบ้านเขา บางตั๋วก็มานอนเฝ้า แล้วก็ตั๋วตี้ฮ้ายก็ก๋ายเป๋นหมาดีหมด ก็แปลก แปลกใจ๋แต๊ๆ หมาเนี่ยเป๋นหมาดีได้ฮ้าย เมื่อครั้งแรกมันฮ้าย กั๋วเฮา จะขบเฮาไปวนมาเป๋นหมาดีหมด ป๋าอยู่ในน้ำนั้นเฮาก็กิ๋น ยินดีนะ มาขอกิ๋นอาหาร เฮาก็เมตต๋าเถิงสัตว์เถิงคน ก็บวชเป๋นโพธิสัตว์ ฉะนั้นขอหื้อมีใจ๋เมตต๋า กรุณา มุทิตา อุเบกขา สัตว์คนทั้งหลาย หื้อป๊นจากทุกข์เถิงสุข ตราบต่อเต้าเข้าสู่เวียงเจ้ายอดมหานิรพาน ฉะนั้นขอเมตต๋าต่อตี้ ก็จักปั๋นปอน ปั๋นปอนมือติ้งถุงรถตา หยาดน้ำนะ กำไนหยาดน้ำ กำไทยเดียว เปิดว่าบ่ลืมมันน่ะ ลืมของกำไทยก็ โอ้ ว่ามันขนมอะ เขาสวดมนต์นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยสานุภาวะโตยะกังเอวะตังเตติสิงสนังยัมนิเสวานุนสังโฆละติงติวามะตังติโตทุสังสุปฏิสุโตสปาตังกิงเจนะปัสสติอาทิกุโนเตตังปริตังสัมปนามาเร กา ลัง ตากุสเลนะยันตังสันตังปะตังอภิสมิสาสะโก สุจะสุวตุจะสุวโต สัมพุทโธนาติมานิสันตุสัพโพชาสุภโกสาปกิโกสัสโลกมุติสันติ โยสานิภโกสาภะคะโกกุเลสุอนันุกิโตนะจักขุทังสมาจาเรกินสิเยนะวิโยปะเรปะวะไตโยสุขิโนวะเข โน โห ตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานะพุทธติยตาวาทาวลาวานะวเสสาติคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสตาอนุกัตุราติกาวาเยสาติกาเย
เอวังเตสัพพะสามิตัมหาปัสสะสัพพะตาเนนะ สัพพะปานิกาลตานังนานาสัพพะปานิวาลตานังสัพพะโสตาลนาตานัง ยันยังคิตังปะเตตังสังวาตังคิตังคิตังเหวะสัมมังโต สัพพะปุณณโตสังฆปาสังโตสัมมาราโสยะธามณิโชติราโสยะถา ยะถาปริจโตยะติโกเสตตาสเตตุนาตาติโก มหาโตสินาตังวิสารโตเตติปะกะตะเยสุสังโฆมหาตโม มหาโภโคมหายโสมหาปริวาโล โสภโก
ปิโยโสปตุสาโลเตปิยาภาเนเจวะเทโว เตปิโกโลปัจจยุงจันโตโสเตเตเตสัพพะสามิโย สามิจันโตปตังปโลวาโสสัมโพรัตสะสัมมาเจนะสัพเพนิกิเรสาเวกา สมาลาปายหิกัมมังมัสโสเอเมโทโจเอนิสัตยวะมะคติเอวะ ธรรมเนวะปิจาปะเยราตานังสัตตาริยตานังลังกาปฏิปาริวารา โอตุปะโภกาสัมปนาตนาธนาวตาอิมิมยัง ปะกตาเทวมนุสานังปะตาสีวาลาสุปะกาลานิกามิตาปะปะนิวา เตชะภิกขุวานังสาริปุตตมหาโมคคัลลานัสสาอิมานิ สัตตติสานิยาคาปาทนาเยสาสมิจันโต ดีเดชมันนักในวันนี้ก็เป็นวาระวันดีเป็นสุภาชัยมังคลาสตาหินแด่ประเสริฐดูรังเถิดยิ่งกว่ามือแด่วางยักษ์ทั้งหลาย จดหมายว่าเป็นเดิน เดินเก่าตุติยาสำเร็จถึง 12 13คำมาเป็นวาระวันดีวันนี้บังเกิดมานี้สมานาสตาและอราสตาโอปาโสปาสิกานานาติสาอนุติสา
ไปถอกน้ำ หยาดน้ำหยาดนะ
มันก็ไม่เราของใจเดือดโตโต
เทนี่ไหมเทด้านนี้ก็ได้ ทางนี้เทด้าน
จะก็อาสมัยเมืองไทยเมืองไทยเมืองเราเมืองมัน
ต้นไม้ใหญ่เนี่ย เนี่ยต้นไม้ใหญ่นี่แหละ เนี่ยต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
เมืองมันและนานาติสานุติสาทั้งหลายมวลก็มีเจตมังกายเจตนาใจงามสะอาดมาปริจาคเป็นการในมาจังเจติยาหาทราย84,000ดวงในความก็โดยเอารูซ้อมก็ปะไปแต่ความก็โดยตุงเงินตุงคำในนานากีฬานาปัจจัยเตยวัตถุตันหามาโดยจอบประกอบโดยสุจริตธรรม
ต้นไม้ใหญ่นี่
ได้น้อมมาถวายเป็นการบูชาถึงแก่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า บัดนี้ตุนตัวเราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร มหาโพธิสัตลังสีมุนีก็มีธรรมเมตตาปฏิกันนันโตวานาลปยังสัพพะไตยวัตถุตัน ทั้งหลายมวลฝูงหมู่นี้แล้วก็มีธรรมเมตตาปฏิกันนันโตวานาลปแล้วก็ขอจงจะเป็น นิตาสุภาประโยชน์นามีโยชน์หรือเกิดเป็นประโยชน์ใจในปัจจุบันจะนี้อย่าง อนาคตาจะมาประกอบไปนาเกิดกลายเป็นหนังเกินเงินเกินคำโกเงินโกคำตัวนานาวา หรือสะพอบัลลังก์มันประเสริฐจากน้ำสันนาวาได้ไว้ที่ข้ามออกจากวัฏสงสารหรือได้ถึง